Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Star Wars Battlefront สอง นะท่านผู้ชมนะ เออนี่เป็นของ อี เอ นะครับ เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally กันนะ หลังจากที่ใครดูซีรีส์อ่า Star Wars Andor มานะท่านผู้ชมนะ อืม ก็ คิดถึง feel นั้นนะฮะท่านผู้ชมนะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแนวแนว ที พี เอส นะ สงคราม Star Wars สงครามโลกอวกาศนะท่านผู้ชมนะ เราจะมาเล่นในส่วนของโหมด Single Player แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นในส่วนของเอ่อ แคมเปญไหมคนดู แคมเปญแล้วกันนะคนดู เฮ้ย อันนี้มี main story ด้วยว่ะ เอา instant แล้วกันคนดู เป็นแบบลุยกับดวงดาวนะ นาบู นาบู เราอยู่ฝั่งไหนดี โอ้มีหลายด่านมากเลยคนดู ผมบอกเลย Defense Attack เอา Attack แล้วกัน ลูกี้ ไป คนดู Enemy Apply ครับ กด A ก็ตัวเครื่องอันนี้ถูกมากนะนะท่านผู้ชมนะ มือหนึ่งอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะท่านผู้ชม แล้วก็มือสองอยู่ที่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นสองพัน นะท่านผู้ชมนะ อันนี้มือหนึ่งประกันศูนย์สองปีนะครับ เราจะไปดูกันซิว่าเกมนี้สีภาพเป็นไง ผมปรับภาพแบบ Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะ อ่า ปรับภาพแบบ Full เอช ดี เลย โอเค มาแล้ว มี Assault มี Heavy โอเค เอาตัวไหนดี เอา Assault แล้วกัน ลงเลยครับ เย้
You have the objectives, brothers.
มาแล้ว
Secure all areas held by separatists.
นี่
Let's get this done.
เฮ้ย ใช้ได้อยู่คนดู เอฟ พี เอส ประมาณ เจ็ดสิบ นะท่านผู้ชมนะ เอฟ พี เอส เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ปรับภาพโลนะ ท่านผู้ชมนะ
We need to take control of a hostile command post for the assault to continue.
ภาพโล เอฟ พี เอส เจ็ดสิบ มีระบบช่วยยิงเปล่าวะ โอเค สวยสวย มันมีระบบช่วยยิงอยู่คนดู สวยเลยฮะ สวย กด B กด B น่าจะเป็นอ่า dash นะ วางจอยต้องวางจอยเอานะครับ อันนี้ สวยสวยโอ้ยิงโดนยากอยู่เนี่ย วิวิว้าล่วง ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เลยนะ อันนี้ภาพโลนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเล่น map อื่นดีกว่านะคุณดูนะ แต่ถ้าผมย้ายไป map อื่นแหมโอเค มันมีให้เล่นหลาย map มากเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้แล้วแต่เราสะดวกนะ เราจะเล่นยังไงนะ ผมว่าเกมนี้คุ้มอยู่ อันนี้ซื้อช่วงลดราคามันจะดีมากนะ เราอยู่ อันนี้เราฟังแบบ น่าจะเป็นแบบช่วงภาคแบบกองทัพโคลนนะท่านผู้ชมนะ โอเค ลุย โอ้โห ภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
It could hide on Hoth.
นี่ภาพภาพโลนะครับ Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะ
Prepare the assault.
ไป เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาดิเอา ดิสวย
Capture a command post so that we can advance.
อยู่ระเบิดครับปิ้ว March ready สวย โอเคโอ้โหร้อยห้าว่ะคนดูแมปนี้ detail เยอะอยู่นะร้อยห้านะครับท่านผู้ชม Full เอช ดี นะครับร้อยห้าถือว่าใช้ได้อยู่นะนี่คนดู สวยสวยเล่ามาหน่อยเล่ามาหน่อย ปึ๊บ ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะพวก นี่แหละ ลูกซองเลยกัน นี่สวยครับ สวย นี่ล่วง อืมอันนี้ภาพแบบอ่า Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะ กราฟิก low สเปคค่อนข้างแรงอยู่นะ ROG อะไรตรงนี้นะครับ ใครอยากดูสเปคจัดเต็มก็ไปดูกันได้นะ ผมจะแปะไว้ให้นะครับ แล้วต่อจอจอแยกได้ด้วย เอื้อ นี่เฮ้ยถือว่าใช้ได้คนดู นี่เราเล่นยานอันนี้ได้ด้วยนะครับนี่ โอ้โห กูมาแล้วยานใหญ่เบิ่มเลย ไปเลยเพี้ยน ฟลูสแกนครับสแกน อาร์ บี สวย ไปไปไป โดนใครบ้างไหมวะ อือ สวยครับ เร่งหน่อยเพื่อนเร่งเครื่องหน่อยชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า
We are graced by the presence of
ที่จริงเราเล่นเจไดได้ด้วยนะคนดูนะ นี่นี่เอาดิ สวย นี่ระเบิดโอ้โห โคตรเรโคตรตรึงเลยอะฮาฟี อือยิงโดนยากอยู่นี่คนดูสวย ขึ้นมาครับยึดครับตรงนี้ ตุ้ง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 สวย รูดมันไปหมดแล้วรูดไปหมดแล้ว สวย เจไดเจไดฝั่งเราเจไดอยู่ไหม
Bossk is here.
นี่ Full เอช ดี นะครับ นี่สวย อือ โอ้โหตรงนี้เต็มเลย ได้แปดสิบห้านะแปดสิบห้าเฟรมนะท่านผู้ชม ย่อมาสิ สวย สวยโอ้โหแตกรัวๆฮะ อ่ะหลายคนบอกพี่เดี๋ยวผมขอดูภาพที่มันละเอียดขึ้นกว่านี้หน่อยได้เลยครับเดี๋ยวผมปรับ อ่าอันนี้นะท่านผู้ชมนะปรับแบบ กราฟิกขึ้นอีกนะครับเอาเป็น high เลยแล้วกันคุณดู ดูจะเป็นยังไงนะครับอันนี้กราฟิก high นะภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ high ได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับ สวย High ได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะ โอ้โห เฮ้ย เครื่องถือว่าแรงอยู่นะนี่คนดู Yeah come on baby นี่นี่เป็นไงล่ะล่วง เข้าไปเนอะ สวยล่วง เอาดิเอาดิ ยึดหน่อยเว้ยยึดหน่อยเว้ยเฮ้ยทำไมทีมเรามันยึดไม่ได้เลยวะไม่เข้าใจเนี่ย อืมถือว่าใช้ได้นะครับมาเดี๋ยวเราลอง map อื่นนะครับไปลอง map อื่นนะแต่วิธีเข้าเล่นกับบอทนี่ก็ถือนั้นนะถ้าไปเล่นแบบเอ่อออนไลน์ปกติมันคนมันเล่นไม่ค่อยเยอะเนี่ยถ้าเป็น quick match ปกตินะผมแนะนำไปกด play ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ไป single player นะ แล้วก็ไป instant action นี่เราก็เลือกด่านได้เลยนะครับเลือกโหมด attack อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Supremacy อย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะ attack defense เนี่ยเลือกได้เลยนะ นี่ attack แล้วกันมีดาวให้เล่นเยอะนะครับ Endor นี่ Endor ดาว Endor นี่อันนี้ Destra นะครับ Jakku นะครับ The First Order นี่ The First Order นะ อ่าเราลองเอาด่านอันนี้แล้วกันใน First Order เอาเอาด่านที่แบบว่า เอ่อ มันค่อนข้างที่จะ มี detail หน่อยละกันนี่อันนี้ด่านนี้มีป่านะอันนี้ปรับภาพแบบ high นะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยปรับภาพ low ก็ภาพสวยนะก็เล่นได้นะฮะ นี่มาแล้วโอเค ผมชอบตรงนี้มาคนดู เลือกปืนได้ด้วยโอ้โหเอาลืมเลือกปืนชิบหายแล้ว
We have allowed subversive elements on Takodana to fester for too long.
ไป สุดสักคุณดอน โอ้
Today, our leniency comes to an end.
สี่สิบกว่าเฟรมนะครับสี่สิบเฟรม ปรับภาพ high นะปรับภาพ
Prepare the attack.
high สี่สิบเฟรม อันนี้สวยเลยนะคนดูสวยเลยนะฮะ นี่มี detail เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวผมปรับภาพเป็น
One resistance position must fall before we can continue the assault.
ปรับภาพเป็นอันนี้หน่อยหน่อยละกันคนดูนะ ลดลงมาหน่อยลดระดับลงมา เป็นอ่า medium แล้วกันนะคนดูนะ medium นี่ medium กำลังโอเคนะครับ ไป นี่ห้าสิบโอ้โหอันนี้ detail เยอะหน่อยก็อยู่ประมาณสี่สิบถ้าด่านนี้ผมว่าน่าจะต้อง low อ่ะคนดู น่าจะต้อง low นะครับ อันนี้ DirectX สิบสอง off นะ ไม่มี upscaling นะครับ เกมสมัยก่อนไม่มี upscaling ถ้ามีก็จะดีมากเลย เอฟ พี เอส จะบวกขึ้นไปสูงจ๋าเลยแหละ สวย นี่ล่ำเลยเนี่ยครับ heavy อยู่แล้ว สวย เฮ้ย ว้า สวยครับรูด เอาดิเอาดิ สวยสวย โอ้ยไอ้นี่ถึกจังวะ สวยมาดิ ยึดเลยครับ capturing นี่ถ้ายิงเยอะก็ได้เราก็ได้แต้มดีอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่ อาร์ บี น่าจะเป็นเปิดโล่ยิง นี่ heavy นะครับ อันนี้ใส่ heavy นะปืนกล มา
We've been joined by Captain Phasma.
ใช้ได้ใช้ได้คนดู Take it easy bro เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้นี่มันเอามาเอามาชนเราเลย นี่ สวย มายิง ว้า เออนี่มันสไนนี่ว่าอุ้ย เรามีนี่ดีนี่เราซื้อตัวได้แล้วคนดู แต่ยังซื้อเจไดไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมค่อยมาเอาเจไดแล้วกันผมเอา ลงกับเพื่อนก่อน นี่โอ้โหอันนี้ชุดชุดดีชุดดี แต่ทำไมมึงไม่ยึดจุดกันวะ สวยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย สวยสวยเฮ้ย เอบีบีเอบีบีเอหุ่นยนต์หุ่นยนต์ดรอยเมื่อกี้โดนดรอย ปึ๊บมา เปิดเกาะกันครับ อุ้ยโอ้โหแม่งโคตรพลาด สวยโดนระเบิดไปดิ เอาดิเอาดิ ผมกำลัง capturing อยู่นะท่านผู้ชมนะโอ้กูจะไม่ยึดยึดไม่ได้สักจุดเลยเหรอเพื่อน นี่เดี๋ยวผมอ่า respawn ก่อน ผมจะเอาเจไดลงนะท่านผู้ชมนะเล่นได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้แบบ detail เยอะๆก็เล่นได้นะครับโอ้ยอันนี้มันมันมีคน play อยู่มันมีคนเล่นอยู่นะท่านผู้ชม มันมีคนเล่นมีคนเล่นอยู่ อันนี้ตัวเจ็ต เอาตัวนี้กันแล้วกัน เย้ ไป โอ้ปล่อยไฟซะหน่อยละกัน แอล จี คืออะไรวะ อ๋อยิงไฟโอเค Capturing Job สวย Capture เสร็จแล้วครับจุดต่อไป นึกว่ามันลอยได้นะนี่ใครมันเล่นเจไดวะคนดูไม่เล่นไม่เจไดมันยังไม่
The Resistance is falling back and our first attack phase is complete.
ตายเลยนี่มัน
Good.
นี่นะครับใช้งานได้นะเล่นได้โอ้โหดีเลยแหละอันเนี้ย โอเคเลย สวยครับ New Objective ไป
The tactical situation has changed. New Resistance defenses marked.
จุดไหน
Secure them.
A นะท่านผู้ชมไป วู้ฮู้ อุ๊ยอะไรอะ เอาไฟเผาแล้วดิเรา Let's go ลุย นี่ เรียบร้อยเอาเอาเฮ้ย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อ Star Wars Battlefront นะท่านผู้ชมนะ ใช้ได้นะครับเล่นได้นะครับ อืม ก็ปรับภาพ low นี่ยังไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เฟรมนะครับ ทุก map เลยนะท่านผู้ชม map detail เยอะๆแบบเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็ ไปจัดมาเล่นได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ดีจัดเลยแหละผมบอกเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวเกมนี้เนี่ยมันอันนั้นนะ มันเปิดขายอยู่นะครับแล้วเป็นเกมที่สนุกมากนะเป็นแนวแบบว่ายิงต่อสู้ ที พี เอส นะครับท่านผู้ชม อือ นี่แล้วก็ตัวเครื่องถูกมากนะครับเดี๋ยวนี้ ใช้งานแบบได้ดีเลยนะฮะเล่นนู่นเล่นนี่ได้ด้วยนะครับ ต่อออกจอทำงานตัดต่อวิดีโอเนี่ยทำภาพทำสีได้นะครับทำแบบ capture นู่นนี่นั่นได้นะท่านผู้ชม เออถือว่าโอเคนะราคาถูกนะประมาณหมื่นถ้าถ้าเราซื้อมือหนึ่งก็ประกันสองปีนะคนดูมือสองก็อยู่ก็มีก็อาจจะมีประกันนะครับแล้วแต่ว่าเอ่อ ค่ายไหนเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ได้มาสภาพแบบไหนนะต้องพูดอย่างนี้บางบางบางอันก็สภาพแบบยับเยินเลย <laughs> แต่ของผมได้สภาพดีอยู่นะท่านผู้ชมนะผมทำคลิปรีวิวจัดเต็มไปแล้วนะคนดูไปหาดูกันได้นะครับ แต่นี่ผมทำเป็นรายเกมเนาะเผื่อใครแบบสนใจที่จะมาแบบเล่นเกมนู่นเกมนี้ในเครื่องตัวนี้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู